พี่แจ็คพี่ผมให้พี่โชว์
พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมาคิมกุดกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โนนึงกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงล้มเป็นกอง yeah พวกกู JK
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 2 ไว้ทุกคนที่เราจะมาพูดถึงเราคนดังใน FiveM เนาะต่อจาก EP แรกที่ผมพูดถึงบางบอลนะครับผมชักนมแล้วก็ตอตติเสียไม่ได้เนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงอีก 3 คนนะครับที่ผมยกมาต้องบอกเลยว่า 3 คนนี้เนี่ยน้อยคนมากที่จะไม่รู้จักถ้าใครได้ดูติดตามเกม GTA FiveM มาตลอด 2-3 ปีถึง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า 3 คนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็แทบจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบทั้ง 3 คนนี้มา จนมาถึงปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยและรู้จักและก็ชอบในเรื่องของ character ในบุคลิกของ 3 คนนี้นะครับผมสำหรับคนแรกที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือบอสของ JK จันทร์อังคารของเรานั่นเองก็คือลุงนั่นเองถ้าพูดถึงลุงเนี่ยบางคนก็อาจจะไปคิดถึงลุง ตู่หรือเปล่าไม่ใช่นะนี่คือลุงแม็กครับผมลุงแม็ก JK จันทร์อังคารนั่นเองก็คือบอสแก๊ง JK ซึ่งลุงแม็กเนี่ยจากที่ผมดูติดตามมาเนี่ยเป็นคนที่คือมีเรื่องราวมี story มายาวนานมากๆจนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นบอสของ JK ทุกๆคนเนี่ยจะเคารพลุงแม็กนะจากที่ผมดูไม่ว่าใน JK เองเนี่ยก็ไม่ต้องพูดอยู่แล้วก็ต้องเคารพอยู่แล้วเป็นบอสแก๊งรวมถึงแก๊งอื่นเนี่ยก็เคารพลุงแม็กนะเพราะว่าบุคลิกของเขาเองคือผมมองว่าเขา ค่อนข้างที่จะจริงใจนะผมจริงใจพูดเข้าถึงกับทุกๆแก๊งนะผมแล้วก็ในเรื่องของ character เนี่ยอาจจะมี character ที่ตลกกวนๆนะฮานะครับผมแล้วก็บางจังหวะถ้าตึงเครียดหรือว่าดราม่าอะไรเนี่ย ก็มี character ที่อีกแบบหนึ่งเลยอ่ะเป็นคนที่มี character ที่ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าจังหวะที่จะฮาก็มีจังหวะที่จะตึงก็แบบตึงไปเลยนะครับผมจากที่ผมดูก็ถือว่าเป็นบอสแก๊งระดับต้นๆของ FiveM เลยนะครับลุงแม็กที่ผมรู้สึกว่า character เขาเด่นชัดมากๆนะครับผมแล้วก็จากที่ผมดูการเล่น story หลายๆอย่างเนี่ยเป็นคนที่คืออ่านเกมขาดในการเล่น story หลายๆหลายๆครั้งที่ผมดูลุงแม็กตัดสินใจยังไงเนี่ยก็น้อยครั้งที่จะพลาดนะครับผมสำหรับลุงแม็กแล้วก็ในแก๊งเนี่ยเชื่อฟังเหมือนลุงเป็นศูนย์กลางอ่ะพอลุงเป็นศูนย์กลางปุ๊บแก๊งจะทำอะไรก็ต้องตามที่ลุงสั่งแล้วทุกคนในแก๊งก็จะโฟกัสในจุดเดียวแล้วก็จากที่ผมดูการตัดสินใจของลุงในการเล่น story เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ สุดมาก แล้วหลาย ๆ แก๊งก็น่าจะรู้ดีสำหรับลุงแม็กนะ มาต่อคนที่ 2 ก็คือแจ็คกี้จันทร์อังคารนะครับผมแจ็คกี้ JK คนนี้เนี่ยใครได้ดูมาตั้งแต่แรกเว้ยจนถึงตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบคือเรื่อง character แบบว่าอาจจะกวนๆแบบปั่นประสาทแล้วแบบคำพูดน้ำเสียงที่ดูแบบจะแข็งๆกระด้างแล้วก็ดูแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยแบบแอ๊กจัดอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถ้าใครมาดูใหม่ๆเนี่ยรวมถึงผมที่ดูมานานแล้วนะก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งกวนกวนกวนจัดเลยว่ะคนเนี้ยแล้วก็เรื่องราวของแจ็คกี้ story มาจุดเริ่มต้นก็คือจากที่ผมรู้มาก็คือเคยเป็นตำรวจมาก่อน แล้วก็ลุงแม็กก็พาเข้ามาอยู่ใน JK นะครับผมบุคลิกก็คือจะมีหนวดแล้วผมใส่ชุดคือจะดูแบบยังไงอะตำรวจอะทรงตำรวจเลยใส่ชุดเอาเสื้อข้างในกางเกงอะไรเงี้ยไว้หนวดใส่หมวกแก๊ปสีดำแล้วก็ใส่แว่นตานะครับผมบุคลิกก็จะตึงๆกวนๆแบบนั้นแหละ ซึ่งถ้าคนชอบก็คือจะชอบไปเลยนะ แต่ถ้าคนแบบไม่ชอบก็คือแบบเฮ้ยแม่งแอคจัดเลยว่ะคำพูดน้ำเสียงอะไรเงี้ยก็แบบอย่างที่รู้กันนะ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ character ที่เขาไม่ค่อยหลุดความเป็นแจ็คกี้เลย คือมายังไงแต่ต้นก็เป็นแบบนั้นตลอดจนถึงตอนนี้บุคลิกของเขานะเนี่ยคือแจ็คกี้จันทร์อังคารส่วนอีกคนนึงก็คืออาติอาตินี้ผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจเหมือนกับแจ็คกี้ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเป็นตำรวจแล้วก็เข้ามาอยู่ JK ส่วนอาตินี่คือจากที่ผมดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบตลกเฮฮานะครับผมพูดจาแบบกวนๆหน่อย บุคลิกก็คือกวนๆแหละปั่นประสาทนะครับผมจังหวะแบบจะซีเรียสตึงๆ ก็มีให้เห็นเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วบุคลิกเขาจะแบบเป็นคนสนุกตลกเฮฮานะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะผมดูนะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวเองสูงนะครับผมบางทีจังหวะที่แบบในแก๊งตัดสินใจอะไรไป ถ้าเขาแบบไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะแบบไม่สนใจเลยอะดูจากหลาย ๆ story ที่ผ่านมาที่อาติแบบเฮ้ยกูไม่โอเค กูก็ไม่เล่นอะไรประมาณเนี้ยกูไม่เล่นแบบนี้กูก็ไม่เอาซึ่งบุคลิกแบบนี้คือผมรู้สึกว่าแม่งมีความเป็นตัวเองสูงแล้วแบบ เฟี้ยวดีนะครับผมสำหรับอาติทรงผมก็เป็นเอกลักษณ์นะครับผมเป็นผมสีเขียวเหมือนหงอนไก่อะ <laughs> ไม่รู้ทรงอะไรนะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยมีคนที่ใช้ทรงผมนี้สักเท่าไหร่ ถ้าเห็นทรงผมเนี้ยก็นึกออกเลยว่าเป็นอาติ JK นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมก็พูดถึง 3 คนนี้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะต้องบอกบุคคลสำคัญเลยแหละ อยู่ใน JK ซึ่ง 3 คนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะ ถ้าพูดถึง JK 3 คนนี้ก็คือเด้งขึ้นมาในหัวเลย และนี่ก็คือคนดังใน EP ที่ 2 ของเรานะสำหรับลุงแม็กแจ็คกี้แล้วก็อาตินะครับผมก็ฝากไว้ด้วยและกันสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แต่ขออย่างเดียวนะครับผมอย่าดราม่านะผมคลิปนี้ผมพยายามจะพูดถึงบุคลิกแล้วก็นิสัยในโดยรวมและกันในตัวละครใน roleplay ที่เขาเล่นนะผมจะข้างนอกอะไรก็ขออนุญาตอย่าดึงเขาร่วมเข้ามาในคลิปนี้ด้วยแล้วกัน ก็ ฝากติดตามใน EP ที่ 3 ด้วยว่าจะเป็นใครนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ